พี่ตี้ซาเล้ง ยายชอบชอบซาเล้ง ดูซาเล้ง ยายยายเก่งเยี่ยวเหลืองแล้ว <laughs> กลัว ยายกลัวมือใหม่
การซ่อนเด้อพี่น้องเด้อสอนเด้อเขาเอิ้นหยังกันแม่ หง หงหง ที่ต้องติดลูก หงหวกหวกลูก หงเด้อนี่คือวิธีการหงฮวก หงเอาอ้นปลาซิ่วเลยออกหรอก คนแก่คนแก่ไว้เจ็ดสิบห้านะจ๊ะคนผู้เฒ่าไว้เจ็ดสิบห้าเด้อมาสอนฮวกเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยอุ้ยฮวกนี่นี่คือฮวกนะคะนี่ปลาซิวเด้อค่ะปลาซิวเด้อนี่พี่น้องปลาซิว ตัวนึงออกไป
ไฟเลี้ยวก็มีแมปแมปแมป